เลย ขายเลย วางแผง นี่
ทั้งแผงหนึ่ง
วางแผงละ
เขาดมไหมเขาดมไหม
เขาดมไหมเขาดมมา
จอมหลงอายนะ
พี่หนูดีไปเช็ดกล้องเลยมั้ง มัวเป็นเครื่องคิดเลขอะ อ๋อเหมือนเดิม
บักฮานี่แม่ มันเหลือใจแท้
เอาพี่หนูดีคืนมาไม่ให้จ้าโดนยึดแล้ว แม่สาวชุดน้ำเงินอู้
จำได้ด้วย
จำได้ด้วยเหรอ
อ้าวจะมีคนจำได้ไหม
น้ำเงินไหนอยู่ดีจ้า เฮียหายไปแป๊บมีลูกเพิ่มแล้วเหรอสามคนไม่พอใช่แล้วมีลูกเพิ่ม อย่าเพิ่งตกใจนะ
ไม่พอ
ขอแต่งหน้าแป๊บ
อืมให้ดูนะจับสแลบ
อ้าวหลวงอายอ้าว
เอ้ายังไงแล้ว
เข้าด้อมเร็วเข้าด้อมเร็วด้อมเรามีพื้นที่ให้ทุกคน
ไม่ชอบอย่างนี้แหละ
สวยน่ารักกว่าหนูดีเอาพี่หนูดีร้องไห้ละทิชชู่อยู่ไหน เช็ดเลย
ไม่รักแล้ว
ลงจังหวัดอะไรคะลงสุโขทัย มาเชียร์ด้วยนะ
สุโคย
สุโข <laughs> นี่ ไอ จี ของเราเราก็มาเข้าด้อมได้นี่เรามีด้อมให้ด้วย สแกนเลยค่ะ
รู้จักดอมไหม
สแกน
เธอเธอรู้จักดอมไหมลองลองเข้าหน่อยดิลองแข็งแข็ง
อยู่นานแล้วค่ะอ้าวหลวงอายอุ้ยน่ารักจังเลยน่ารักแบบนี้อยากกินอะไรนะ
โอ้ตกตกตก
เอาเงินมา
ด้อมด้อมห้ากำลังจะเต็มแล้วนะ
อืม
ด้อมก็จะเต็มแล้วนะ โอ้ยใครส่งหัวใจให้อ่ะ แต่ว่าไม่ได้นะไม่ไม่มีส่วนแบ่งอะไรนะพี่หนูดี ไม่ได้เลยอ่ะตายแล้วเปิด TikTok ตัวเองก่อนนะไม่ไม่ได้
อยากได้หมีจัง
อยากได้
ออนซี
ขอ
ปราสาท
ออน
มีหน่อยได้ไหม
อยากได้ปราสาทอ่ะ
ปราสาทกับ
ปราสาทมันเป็นยังไงโอ
ภาษาเทค
ปราสาทแดก
ปราสาทมันเป็นยังไงอะคะ
มันเป็นไงอยากเห็นน่ะ เกิดมาไม่เคยเห็นเลย
ฝากบอกหนูดีว่าคิดถึงพี่ฟ้า
ได้เดี๋ยวบอกให้
ได้เดี๋ยวบอกให้แต่ว่า
ต้องเอาปราสาทมาก่อน
ต้องปราสาทมาก่อนถึงจะบอกได้ไม่งั้นมันพูดไม่ออก
มันอึกอักอึกอักอยู่ในนั้น
เอาเลขากิกกี้มาเลย ใครเล่าปราสาทไม่ไหวอะเอาอะไรมาก็ได้ดอกไม้ <laughs> ดอกละบาท
ทำไม
สินเจ้าเวียดนามสิลูก
เออภาษาเวียดนามนี้
คิวอาร์โค้ด อีกรอบค่ะ ไอ จี เลยค่ะติดตาม ได้เลย
คิว อาร์โค้ด เลย คิว อาร์โค้ด เลยลูก
ฮะ
คิ ว อาร์โค้ด เลย
คิว อาร์โค้ด ถ้ามันอยู่ในกล้องมันจะกลับกันแม่
หรอ
ไอ จี มะ
ไอ จี เลย ไอ
ไอ
สินเจ้า
จีเลย
จี ละมะ
เวียดนามสิ
อี วาย เดี๋ยวพิมพ์เลยดีกว่าพิมพ์พิมพ์ยังไงแล้วเลยไม่
ไหลกำลังไหล
เตยเตยไอไอภาษาเวียดนาม
เป็นแล้ว
เตยเอี้ยว
สิลูก
จิ้นจาว
tôi tên là ai
พูดได้แค่เนี้ย
เอ
<laughs> Xin chào tất cả mọi người, tôi tên là Ai Araya Dương Sửa, tôi là người Thái Lan một trăm phần trăm.
อ
เออ
Chính lán cần mờ ơ bắp cần bờ yêu không cần cớ cần các xế ủng hộ cho mình tạ Miss Grand Sukhothai เก๋
เออมัน ได้เต็มเต็ม เขา unfollow กูแล้วมึงทำขนาดเนี้ย
ฉันทำจากเกรเชิมกามเอิญกากเจ๋งเหี่ยวยา
เอา
อ่าเอาสิ
เอาสิ เอาสิ
จิ้นจาว
เอาสิ เอาจี
ติดตามไอจีแล้วโอ้โหอุ้ยเพิ่มมาพันคนละ ตายละวันนี้ถึงหนึ่งแสน
Please following me on Instagram.
Please follow with me
เออ on Instagram.
on Instagram E Y E C A ขีดขีดอะเขาเรียกว่าอะไรแล้ว
Underscore
A I I
ขีดขีดอ่ะ
กูจะไปรู้มึงไหมล่ะ
เออเอิญเอิญขีดขีดอ่ะ
ขีดขีดนะ
ที่มันเอิญขีดขีดอ่ะ
ที่มันเอินว่าขีดขีดอะข้างล่างอะ
เงอ
ขีดขีดแบบนั้นอะเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเล่า เห็นไหม
นี่นี่สวยอ่ะมึงเห็นไหมห้อย
ถ้านอกใจนะอื้อหือหน้ากูเบาเบาเลยอ่ะมึงอ่ะ
ให้น้องเถอะน้องจะตายแล้ว น้องไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ดอมหายดอมปลิว
ดอมปิวไปหนึ่ง
หนูดีส่งต่อเล่าบวย
เราบวย
เล่าบวย
เอาแล้วดอมกับสะบัดเลยรอบนี้
<laughs> ตามเข้าด้อมน้องอายให้ไวเลยค่ะมาเลยค่ะ จะเต็มแล้ว
พร้อมรับแรงกระแทก
ใกล้แล้ว ฮะ
พร้อมรับแรงกระแทก
อะฮะ
ไหนเข้ามาดิ เข้ามาดิอยากรับแรงกระแทกอ่ะมาดิเร็ว
ขอกระแทกแบบเน้นๆน่ะ
ขอกระแทกแบบเน้นๆขอเน้น
อ่า
หนุ่ยติดฟิล์มไอ้นี่เหรอ
มามามาเข้าด้อมเร็ว
ฟิล์มกันเสื้อ
ๆกันเสือก
เข้าด้อมเร็วเข้าด้อมเร็ว
ว้ากูมองไม่เห็นเลย
มาเร็วมาเร็ว บอกเฮียหนูดีขอออกด้อมแป๊บนะคะออกมาเลยออกมาเลย
มาเอาคืนมา
อยู่ไป ออกมาเลยเอา
มาขึ้นมา
อ๋อเอาคืนแล้ว
ก็ออกดิก็ไม่รักแล้วแค่นั้นจบงอนไม่เล่นด้วย
แรงนะ
อืม
เอา
<laughs> ออกจากด้อมหนูดีหนีไปอยู่ด้อมนี้ดีกว่ามาเลยอุ้ยมีคนเข้าด้อมแล้วโอ้โห ตายแล้วอู้ ว้าว มีคนให้กับข้าวมาด้วยอ่ะต้มยำอ่ะ
หิวอ่ะ
เออซื้อมีข้าวเปล่าแล้ววันนี้มีข้าวเปล่าแล้ว
นี่ ซื้อข้าวเปล่าพอห้าบาทกินอิ่มละ
อะไรลูกกูจะได้
ตายแล้ว
ฝากน้องอายเม็ดม่วงด้วย
อ๋อ ฝากน้องอายเม็ดม่วงเงี้ยว <laughs> ร้องไงคะ
ฉันฉันไม่กินน้ำเปล่าฉันไม่กินน้ำเปล่า
ฉันไม่กินน้ำเปล่าขอโค้กได้ไหมขอโค้กได้ไหมไม่กินน้ำเปล่าไม่กินไม่กิน
ฉันไม่กินน้ำเปล่าฉันกินโค้กเดี๋ยวฉันหลับ
ขอขอไม่เอาไม่เอา
จะกินโค้กอยู่เลย
กินโค้กอย่างเดียวพอพอ
เอาโค้กมามีโค้กไหม
พอพอ
บ้านกูชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> ตัวเต็งบูเลงน้อง <laughs> มีด้อมไหนอีกแล้วเนี่ยด้อมอายตาไงจ๊ะ
น้องมีเตยน้องมีเตย
ดูดีฮะ รับพี่เตยก็ได้นะเมื่อวานเมื่อวานเข้าเลยเข้าเลย มีบ้านด้วยบ้านตรีกับชานั้นเข้ามาเข้ามา
อืม
เข้ามาให้หมดเลย
ครบทุกด้อมเลยนะเข้าไป
เอาเลย
ร้องเพลงเพราะด้วยใช่
ลองสักทีดิ
ร้องไห้
ตรงตรง
เลยเหรอ
โอ้สวยเวอร์
สองลุงเซย
เลยเหรอ ขอนอกใจเลขาเสีย
กีตาร์ดีกว่า
เออ
อ่าโดนแล้ว
ไม่ได้
แล้ว
นี่แหละได้ไลค์แค่ไลค์นี้แหละนอกนั้นพี่หนูดียึด
กลับคืน เดี๋ยวมึงโดนถอดไอ้นี่ยศ เดี๋ยวมึงโดนถอดยศ
พี่หนูดีไป เอ้าเลื่อนเร็วเลยจัง พี่หนูดีไปงานเดียวกับพี่เตยพี่ไฮดี้พี่ชาเป้าครับ วันนี้เหรอ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ละค่ะ
งาน final กรุงเทพ
เดี๋ยวตอบแทนเองนะคะ ตอนนี้พี่หนูดีไม่ว่างนะ
อืม
ขออนุญาตออกจากด้อมเลขาสิบนาทีสิบปีเลย ออกยาว
เฮ้ย
แปดปีเลย
ๆ ออกไปเลย
แม่ปิดไลฟ์ให้หนูหน่อย
อ๋อไม่ได้หรอกมันอยู่นี่แล้ว เฮียปิดหนี อยู่ไหนคะ อยู่คอนโด พี่หนูดีค่ะ อยู่งานยังคะ ยังจ้า อยู่ในห้องเลย ฮ่าฮ่าฮ่ากินอะไรยัง
ส่งมา
กินไปแล้วค่ะ กินหนังไก่
กินจักรแลหนูไง
อืม
<laughs> จะกันแล้วพี่หนูดี
น้องกินจักรแลหนูเพราะว่าน้องกินหนังไก่
แอะ เป็นแปะเลยแฮ่ <laughs> หนูดีไปตอนไหนคะ เดี๋ยวไปแล้ว เขียนคิ้วข้างเดียวพอไปเลย เติมที่งาน พรุ่งนี้ไปไหนมาคะ
ยังไม่ถึงเนาะ
ยังไม่ถึงเลย รีบเหรอ
บล็อก
บล็อก
พี่ไปงาน final กรุงเทพไหมคะ พี่ไหนอะพี่หนูดีหรือว่านี่ <laughs> พี่คนไหนอะ ไม่เห็นเลย
พินอคคิโอ
อะไรก็ไม่รู้ วันนี้หนูได้ติปมา หนูเลยมากินกระเตว ถ้าหนูได้ติปน้อยหนูก็จะกินมาม่าอยู่ที่บ้าน แต่วันนี้หนูได้ติปมาสองพันห้าหนูเลยมานั่งกินกระเตวอยู่หน้าบ้าน พี่ชื่ออะไรอะ ชื่อไอตาไอ <laughs> พบกับดีเจ ไอตาไอ ดอท คอม สวยทั้งคู่น่ารักค่ะ เป็นแฝดกันจ้ะ
ใครแฟนมึง
เหมือนมาก
ใครแบดมึง
ไม่ได้เหมือนพี่หนูดีนะ เหมือนบ้าตอนเนี้ย
เหมือนพี่ตัวเล็ก
<laughs> เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ทำไมทำไม
อ่า เป็นคนโคราช
ทุกตัว
ร้านสาวย่าโม
ไอลงจังหวัดอะไรคะ
อุ้ยเหี้ย
ปีนี้ลงสุโขทัยค่ะ วันที่หนึ่งสอง วันที่สาม final ใครอยู่ที่สุโขทัยก็มาเชียร์กันได้เลย
วันนี้ใครมางานฝากเอาเหล้าบ๊วยมาขวดหนึ่งนะขอร้อง
โอเค มันไม่มีแรงอะนะ
มันไม่กรึมอ่ะ
มันไม่กรึมอะ ต่างหูสวยมากค่ะ ไม่ได้ใส่ค่ะ
บล็อก
อ่า เห็นเหรอ
ต้องทิป
น่าจะยีใบมา อันนี้ตบเม็ดอย่างเดียวค่ะ ไม่ยี ไม่ยีแล้ว
แบบม่วง
เม็ดม่วงยาว้
แมวมาแล ว
จะไม่เอาน้ำเปล่าจะไม่เอาน้ำเปล่าจะขอโค้กได้ไหม นี่เจ๊ขอโค้กนะ อุ๊ยเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็น
เจ๊ไปกินน้ำเปล่า
เห็นอันนี้
เจ๊ไปกินน้ำเปล่านะ
เจ๊ไม่กินน้ำเปล่านะ เจ๊ขอโค้ก ขอโค้กไหมไม่เอาไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบน้ำเปล่าเลยอะ
ไม่ปกินไม่กินเปล่าป๊อกนะหลับเลยนี่
ขวดเดียวพอเหรอคะ
กินน้ำเปล่าแล้วป๊อกเลย
ป๊อกเลย
อุ้ยกระแทกแรงอยู่นะแต่แอบไม่เจ็บนะ
ไป โอ้
เชี่ยสวยเกิน
หันหลังหน่อยครับหันทำไมครับ
เฮ้ยมันสวยจังอะวันเนี้ย
ให้ดูด้วยว่าฝีมือใคร
หันข้างได้มะ
เอ้ย
เขาไม่ได้จ่าย อิงอยู่ไหน ให้เห็นแค่นี้พอค่ะ บาร์โค้ดนะคะ
มึงขายงานให้แม่หน่อยดู
ฮะ
อืม
ใครอยากสนใจแต่งหน้า
ใครอยากแต่งหน้าเหมือนใส่ฟิลเตอร์
ใครอยากแต่งหน้ามาใส่ฟิลเตอร์นะคะทุกคน ไงต่อละ
สวยเป็นฟิลเตอร์
มาเลยค่ะ
เพราะว่าเราจะไม่แต่งให้เลยเราใช้ฟิลเตอร์ถ่ายให้เลย
เลขาจะกินเหล้าจะกินเหล้าอ่ะ จะกินเหล้าอย่างเดียวแหละ
เฮ้ย
เฮ
ให้จะเด้าเลยเออเอาดีๆหนู
้ เออเออ
เอางั้นเลย
เกลียดเราอยู่ด้วยกันแล้วปวดหัว
พี่คะหันหลังไลฟ์ทำไมเหรอคะ
อุ้ย
โอ้
บล็อก
คนนี้ใครเนี่ย
บล็อก
บล็อก สแปมเลยได้ไหมสแปมได้ไหม สมัยนี้ยังมีสแปมอยู่ไหม
ปุ่มสแปมอยู่ไหน
<laughs> ปุ่มสแปมอยู่ไหน
มีแต่สเปิร์ม
หรือว่าปุ่มตรงนี้ดีปิดไลฟ์เลยหนีละ
โอ้ย
เลขาสวยจัง อ๋อ คนนี้
อ๋อคนนี้
อ๋อ คนนี้ไม่ใช่คนนี้
มึงแพนกล้องด้วยอ๋อคนนี้
อ๋อ คนนี้เหรอ อ๋อ
เออเลขา
มองข้ามกันไปเลย
เลขาขึ้นหน้าอยู
เอ้
่
ยรอก่อนนะ
ขึ้นผมละ
ขึ้นผมเสร็จแล้วเหลือขึ้นหน้าอยู่
กำลังสร้างมองข้ามไปก่อน
เออกำลังจ้างมองข้าม
กำลังกำลังสร้างมองข้ามไปก่อน
เลขาเฮียสวยๆ อยากเป็นแฟนเลขาทำยังไงคะทำใจรอเลย
ตามใจเราเลยเพราะเลขากินแต่เหล้า
หนูดีไปค่ะ ฮะ
ทำ
โอ้อ่านไม่ทันละโอ้โห
ทำเหล้ามาเลย
อะไรขนาดนั้นเล่า
เบาๆคอมเมนต์มันลั่น
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
เอฟขนคิ้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
อัพเลย
เข้าใจไหม
โอ้ยนี่ไงล่วงมาละ อัพเลยค่ะ เอฟ มาเลย แคปนะคะ แล้วก็ส่งเข้ามา ดี เอ็ม เข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็
ส่งที่อยู่มาส่งไปรษณีย์ไปให้
ถ้าแคปแล้วกดหนึ่งดันหนึ่งขึ้นมาเลยค่ะ
ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
ไม่จริงไหม
คนพูดนี่ใครคะน่ารักเนี่ย
เปิดเตยบวยของหัวใจแสนดวงได้ไหม
ไอซีอยู่ไหนนะ
โอ้โห
เปิดไอซีป๊าบนี่เหรอ ฝากติดตามด้วยนะคะ อีอี พี่สวยมากแต่หนูแค่ตาบอดอ้าว
อ้าวเวรกรรม
ตายละ
ขวัญใจสื่อมวลชนคน
วันนั้นวันนั้นไป
พี่หนูดีมีมีคอมเมนต์พี่หนูดีตัวจริงสวยมากค่ะแต่ยังไม่เคยเจอตัวจริง
ตาบอด โอเค
จบ
วันนั้นนี่ไปทำการกุศลร้องเพลงให้คนหูหนวกฟัง เขาบอกเพราะมาก เพราะมากเลย วันนั้นก็ไปเดินคนตาบอดก็บอกสวย
อืมแต่
งง
วันนั้นเดินไป คนเป็นใบ้บอกกูสวย
เออ
เออ วันนั้นเดินไปปุ๊บ คนเป็นแบบโอ้สวยมากเลย
เออคนเป็นใบ้ชมกูสวยเฉยเลย
งงมาก คนเป็นใบ้บอกว่าสวย ไอจีชัดหน่อย พรุ่งนี้ไปไหนมาคะยังไม่ถึง
อ้าวแห้งหมด
นี่จ้า
อืม
E Y E
ไปไหนแล้ว ข้างล่างกูเนี่ย
T A แล้วก็ขีดขีดอะ underscore
หืมกูไลฟ์ดูหกหกร้อยไอไลฟ์ดูพันสอง
เข้ามาเลย เข้ามาเลย
ไอ้มึงก็อยู่ไม่ได้ไกลจากพี่หนูดีนี่หว่า
ขาวดำ ขาวดำจ้ะ หนูเหมือนทาสขี้ข้า
ชวนมาหลายรอบแล้วไม่มา
เสียง
อืมแต่ไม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 ่
เสียงแฟนพี่เปีย ขี้ข้า
ไม่ไม่ตี อยู่คนเดียวไม่ได้มันเวิร์ก
พี่อยู่คนเดียวกี่คนคะหลายคนเลย
อยู่คนเดียวประมาณหกคน
ไม่ไม่อยู่คนเดียวด้วยกันหลายคนไหมล่ะ
ผู้ใดนี้ ข่อยก็บ่ฮู้คือกัน ไผนี้ นึกว่าไหลค้างหนูดีเสียงเสียงเล็กใช่ปะ
ใช่เขาบอกว่า
ใช่ค่ะ
<laughs>
อายเขาบอกว่าผู้หญิงจิ๋มใหญ่จะเสียงเล็กจริงไหมลูก จริงไม่จริงหรอกอ่ะหนูไม่รู้ หนูไม่รู้ค่ะ
เสียงเหมือนพี่ไฮดี้เลย
เออคล้ายๆนะใหญ่ๆสิ่งห้าว
เหรอ เหมือนทุกคนและเหมือนทุกคนยกเว้นตัวเอง เว้าไทยได้บอกครับบอกว่าได้ ข่อยเป็นกงกรุงเทพ
คอยเป็นคนอีสาน
พี่ไอไปงานวันนี้ไหมวันนี้ไม่ได้ไปค่ะวัน
ๆก็ร้องไห้
คอยมาทำ
นี้มีงานแต่งหน้า
ร้องไห้ใช่แล้วจำเนื้อไม่ได้
เป็นช่างแต่งหน้า
เป็นนางงามแล้วก็ต้องแต่งหน้าได้ด้วย รับงานแต่งหน้านะคะ
อืม
แต่ไม่ใช่หนูแต่ง <laughs> พี่เลี้ยงหนู แบบฟัดฟ้าเหมือนใส่ฟิลเตอร์ตลอดเวลางงมาก เหมือนพกอินสตาแกรมไปด้วยแล้วก็พร้อมฟิลเตอร์ถือไปด้วยเลย ติดตามตัวตลอดกาลและนานเทินพี่ฟ้าอยู่ไหน พี่ฟ้าอยู่ไหน
พี่ฟ้าก็พี่ฟ้าอยู่ที่งานแล้ว
ผมก็ไม่รู้ครับว่าผมต้องไปไหนอ่ะใครก็ได้อ่ะช่วย
เฮ้ยอยู่ที่งานแล้วมั้ง
อืม
ผมทีอ่ะเฮล
ว่าต้องเตรียมตัว
ทุกคนวันนี้มาหาพี่ฟ้ากันเยอะๆนะ
ใช่ใช่จ้า นี่
กำลัง
ลองมองบน
กูไม่ใช่หนูดี ทำอะไรกัน รักอายอะดิ งอน
อืม
ปิดไลฟ์
อ่ะ
บล็อก
ขอพื้นที่หน่อย
แม่โทรมา
แม่ทำ
หัวเราะคล้ายเฮียอิงฟ้าหนูดีสวย ไปไม่ได้ติดเรียนอุ้งแงอุ้งแงแอะแอะแอะ ทรงนี้เจ้าสาวชัดๆแต่งงานละ
อืม ทำผมเจ้าสาวหน้าเจ้าที่
เอ้ย
ชุดราตรี
ใส่ชุดลาตรี
หน้าลาตุย
นาลาตุยใส่ผ้าซีทูหน้าเหมือนซีอุย มองไกลๆเหมือนผีฟ้าเข้าใกล้ๆเหมือนผีปอบเจ้า
ปืนหนีเข้าด้อมแป๊บเฮียดูดีสวยเขาโทรตามแล้ว
ใครดู
ของพี่ตัวเล็ก
กองโทรตามเรื่องนี้ไปถึงงานสักที
โทรตามเลย
ตายอู
ป๊อกเล่าอยู่ห้อง
ตาคม ตาคมจนบาดใจ
อืม
ตาหนูหรือตาพี่หนูดีอ่ะ วันหลังก็พูด
คำคมบาดใจกางเกงในบาดตูด
อุ้ยไม่ได้มันไม่บาดแล้วมันเป็นของมันเป็นลา
ไม่ได้แล้วอ่ะ
นี่ใส่เกงในลายเพชรแมงลักนะ
โนอะไรไม่ฝึกรักมันเป็นลายอย่างนั้นเล่า
ลายเม็ดมันขอบระบาย
ขอบระบาย
ลูกเสือเขาไม่จับมือขวาแต่ที่ยื่นมือมาให้มาจับมือเรา เชโด
เสี่ยวชิบหาย
ปืนนอกใจแป๊บอ้าว
ไม่รักละ
พี่หนูดียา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 
อยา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 
น้องไอเอเนจีเหมือนน้ำเพชรมากโอ้
ตายเลย
บ้าไปแล้ว ตายเลย ตายได้เลย ถอดแมสหน่อยค่ะไม่เอาค่ะเดี๋ยวติดโควิด นี่ไม่ใส่แมสแล้วค่ะนี่ใส่โม่ง เหลือแต่ตา
ไม่ใส่แมสค่ะใส่ม่วง
ใส่ม่วง ตบม่วงไปเลย
นี่ไม่ใส่นี่ไม่ใส่แมสค่ะเพราะว่าเลือกกรุ๊ปบี
จะไม่เอาน้ำเปล่า
แล้วกูบี
อ๋อ
นี่รู้ไหม มันไม่ใช่แค่กินยาเม็ดม่วงนะเยี่ยวม่วงด้วย
โอเค
เฮ้ยโดนแล้ว
เปิดไหม
โดนรวบแล้ว โดนรวบแล้ววันนี้ไม่ต้องไปแต่งหน้าแล้ว
เออ
ขวัญใจด่านตรวจ
โดน เก็บทุกด่าน
โอ้ยแต่งนั้นหนูดีมากเลยเนาะเพราะมันเข้ามืออ่ะ
ขวัญใจด่านตรวจใช่เลยครับใช่เลยครับ
สิบด่านฉี่ไปแล้วแปดด่าน
คนไลฟ์เหมือนดาวิกาเลยค่ะใหม่ดาวิกาอู้
อืมร้อย
โอ
ว้าว้ สงสารเขาเลย
ไม่เคยมีเลยหนูไลฟ์คอมเมนต์แบบเนี้ย
ไม่มี
อ้า
พี่หนูดีแค่เห็นหน้าหนูก็ขำแล้วค่ะ
โอเค
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ตายคำ
พี่หนูดีวันนี้ไม่กินเหล้าเหรอคะ
เออ มีแล้วดีๆ
พี่หนูดีคะขนจมูกค่ะ
อืม
พี่หนูดีคะ ใช้ยาสีฟันอะไรสระผม
พอๆกันแหละ
คอมเมนต์ว่าอุ้ยพี่หนูดีหน้าเหมือนใหม่ดาวิกาไม่เคยมี ไม่รักแล้วไง
เออ
ถ้าพี่อ่านเม้นหนูจะออกด้อมหนูกีตอนนี้
เอาอ่านแล้ว
บล็อก
อ่านแล้วอ่านแล้ว
อ่านเองด้วย
อ่านเองด้วย
อ่านเองเลยโคตรเจ็บอ่ะอ่านเองโคตรเจ็บอ่ะ
เจ้าตัวอ่านเองด้วย เจ้าตัวอ่านเองแล้วร้องไห้
อ่านเองโคตรเจ็บอ่ะ
ขอบใจเด้อ
แล้ว
อยากเจอหนูดีตัวปลอมไหม
อืม
สวยขึ้นทุกวันมันต่างกันเอาเรื่องจริงมาพูด น่ารักมากค่ะจากใจคนน่ารักกว่า
เอ
อย่ามั่น
ชมตัวเองละ
มันมั่น
ไม่ใช่หนูนะอีเนี่ยอย่ามั่น
อ๋อ นี่น้องไง
เออ งองแงสุดฤทธิ์
คำดูดี ขอซื้อฟันคนไร้สองซีกมีได้ได้ค่ะตอนนี้มีฟันคุดกำลังจะงอกอีกซีกหนึ่ง เดี๋ยวแบ่งให้ไม่ต้องซื้อให้เลย แต่ว่าถอนเอง
ถ้าญาติหนูดีจริงๆนะดูฟันล่างสิ
อ้าวเพื่อนหนีแล้ว
มาอะไรมาแล้วเหรอเบล
ไม่ให้มา
อ้าว ทำไมอ่ะ ทำไมเป็นคนอย่างนั้นนะ ไม่ให้หมอ ไม่ให้ดู
ดูกัน เอา เบลเอ้ย
ทุกค นไปติดตามมาจีแล้วนะ
เขาดอมด้วยนะ
โอ้ย มาจากไหนเล่า
อุ้ยเยอะมากอ่ะ
ตกใจ
อีเตยนะ
มาจากไหนเล่า
เสียดายไม่ว่าก่อน
ตายแล้วโอ้ โอ้
กูดันอีเตยขึ้นมาแค่ห้าร้อยคน
โอ้ มาจากไหนอะ
เป็นไงล่ะ
ตายแล้ว
ดูด้วยที่กระตอกใคร
จิกกะตอก
แต่ก่อนติ๊กต็อกหนูดีคนติดตามสามร้อยห้าสิบ
จิกกะตอกของใคร วันดาวตาตา
นี่ จะบอกให้นะเมื่อก่อนคนติดตามมันเยอะกว่าหนูอีก
เออ
อ่า
เห็นน้องแล้วอื้อหืออีนี่สวยจัง
อ่า
แล้วเป็นไง ไม่น่าเลย
ตอนนี้ล่ะแซงไปละ
ไม่น่าให้มัน live TikTok กูเลย
ลากัน ไอ้ายมาจากไหนอะ
นี่ ดูดี
มีอะไรให้ดู
ติดตามเราแล้ว
มีอะไรให้ดู
เฮ้ยมึงอย่าแกล้งมัน
อย่าไปแกล้งฤาษีอย่างนั้นสิ
ลมหายใจเข้า
มันละ TikTok อะ TikTok อยู่ดีคนดูเยอะอะ
นี่ก็หนูดีหนูดีสอง
คนดูพันสองอะ
นี่ก็อยู่ดีสอง
อ่างทองเหมือนกัน
อืม
อ่างทอง
ไอมีบอไอมีบอไอไอมีบอ
พบชายหนุ่ม
พบชายหนุ่มลักษณะตุ้งติ้ง นอนไขว้หางอยู่ตรงนี้
ไขว้หาง
ไม่รัก